นี่นะคะ เช่นเดิมแมดดี้จัดกระเป๋าเองนะคะ อันนี้เขาเอามาให้แม่ แต่กุ้งไม่ได้ใช้กระเป๋าใบนี้ นี่ของแดด นี่ของคุณแมทเขาจัดของเขาเรียบร้อยเลยค่ะ โหหนักด้วย แสดงว่าแมทมีทุกอย่างแน่เลย จะเปิดให้ดูว่ากระเป๋าแมทมีอะไรบ้างนะ แมดดี้จัดตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ นี่เขาจะแบบมีเตรียมของเขาเรียบร้อย เขาบอกว่าแม่อย่าไปเอาอะไรของหนูออกนะ เพราะว่าหนูจัดเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูเรียงจัดเป็นระเบียบแล้ว หนูจะให้ดูว่า เอ้ยแมดดี้จัดยังไง โอ้โห นี่คือวิธีแพ็คกระเป๋าของน้องแมทนะคะ เด็ก6 ขวบนะคะ แพ็คกระเป๋าคงจะให้ดู นี่ค่ะ นี่เขาเรียงของเขาเองแบบเป็นระเบียบมากอะทุกคน แต่คงจะดูข้างในได้ว่า แมทจัดกระเป๋า เห็นนะ โอ้ฝั่งนี้เป็น นี่ดูเขาเรียงนะคะ เขาเรียงแบบเป็นชั้นเป็นชั้น อันนี้คืออะไร กระโปรงเหรอ ชุดนอน กุ้งก็ไม่รู้นะว่าน้องอ่ะจัดอะไรไปบ้าง แต่ทุกครั้งเวลาที่น้องแมทจัดกระเป๋าเองอะค่ะ ของน้องแมทจะครบแบบ ครบไม่ขาดเลยนะคะ เนี่ยถ้าเขาไม่เห็นกุ้งเปิดเนี่ยจะเกิดอาการงอนค่ะไปดูฝั่งนี้ เวลาไปไหนนี่น้องแมทนะคะ ไปไหนเขาจะมีหนังสือไปตลอดเลย อันนี้ กิฟ <laughs> เครื่องแต่งตัว พกหนังสือด้วยค่ะ อันนี้เป็นหนังสือที่เขาจะอ่านกับคุณพ่อก่อนนอนทุกวันนะคะ โอ้ครบเลย หวี รู้สึกว่าจะขาดแปรงสีฟันหรือเปล่า หรือว่าอยู่ข้างในนี้ก็ไม่รู้ นี่เขาแพ็คของเขาเรียบร้อยเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเขาเรียงของเขาเรียบร้อย เดี๋ยวกุ้งปิดไว้ก่อนนะคะ ความน่าเอ็นดูคือเขาจะมีสตาฟฟี่นะคะ ติดกับเขาไปตลอดทุกที่เลยจะมีแบบ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ แต่นี่คือน่าจะครบแล้ว จะไปแตะของเขาไม่ได้นะคะ เขาจัดแล้ว ส่วนของกุ้งกับของแดดยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าใบเล็กประจำของแดด เอาไปแค่คนละใบค่ะรอบนี้ เห็นไหมคะว่าน้องแมทเขาจะเป็นคนที่ มีความพร้อมตลอดเวลานะคะ เมื่อเขาเนี่ยเมื่อวันนี้เขาบอกแม่หลายรอบแม่จัดกระเป๋าหรือยังแม่จัดกระเป๋าหรือยังบอกแม่ยัง พอดีวันนี้กุ้งเข้าโรงงานกับบ้านประมาณ5 รอบนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็แพ็คของแล้วก็ส่งหลายรอบวันนี้ใช้รถกระบะเลยเพราะว่ากล่องค่อนข้างใหญ่แม่ดี้ก็ถามบอกแม่คะแม่แบบจัดของหรือยังอะไรประมาณเนี้ยกุ้งก็บอกว่ายังเดี๋ยวรอบแม่จัดกลางคืนปกติแม่ไม่ชอบจัดของเร็วอะไรเงี้ยจะจัดก่อนออกเดินทางเขาบอกเนี่ยของหนูมาเรียบร้อยแล้วนะอย่าไปเอาของหนูออกนะเพราะหนูจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเขาสั่งไว้แล้วนะคะเมื่อกี้กุ้งเลยแอบเปิดให้ทุกคนดูเดี๋ยวของกุ้งก็เดี๋ยวจะ แพ็คกระเป๋าอีกทีนึงก็คือ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปบ้าง เพราะว่าฝั่งนู้นก็น่าจะร้อนเขาบอกประมาณ 30 องศานะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณแบบร้อนๆเลยกุ้งก็ยังคิดว่าจะเอาอะไรบ้าง เพราะว่าไม่ค่อยชิน <laughs> ปกติเราชินกับแบบเสื้อผ้าที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะต้องแบบให้มันอุ่นนิดนึงคือแบบอากาศเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่พออากาศร้อนๆนี่ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เดี๋ยวกุ้งขอจัดกระเป๋าก่อนนะคะ You have passport? ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ บอกว่าเป็นครั้งแรกที่เราเข้า US พร้อมกันทั้งครอบครัวปกติเนี่ย daddy เขาจะมาคนเดียว เขาก็จะเข้าแบบว่าล็อตที่แบบเร็วมาก แต่รอบเนี้ยคือมากับครอบครัวก็จะช้าลงนิดนึงแล้วคนเยอะมากเมื่อเช้า ที่นี่มันดีอย่างตรงไหนรู้ไหมตรงที่แบบเรายังไม่ได้ออกจากแคนาดาเลยแต่เหมือนเราเข้าแบบ เข้าเขตตรวจคนเข้าเมืองของอเมริกาแล้วนะคะ ก็คือ ออกจากเคาน์เตอร์เช็คอินแคนาดาปุ๊บออกมาตรงตรวจตรงคนเข้าเมืองของ US เลยนะคะ พอไป land เราก็ไม่ต้องไปตรวจอีกรอบนึงอะไรเงี้ย คนเยอะแล้วก็วุ่นวายจริงๆตอนเช้าขนาดว่าตอนเช้า ดูจากข้างนอกเหมือนไม่ค่อยมีคนนะ แต่พอเข้ามาข้างในคนไป US เยอะมาก อันนี้ฝั่งอันเนี้ยที่เราไม่เคยเข้ามาเลยนะคะเพราะปกติเราจะไปแบบออกนอกประเทศเลย <laughs> ไปแบบไกลๆเลยอะไรเงี้ย ฝั่งนี้ไม่เคยเข้ามา มี daddy ซื้อสตาร์บัคอยู่นะคะ
You are, honey.
Maddie, you always mentioned the star for me.
You want the window? Yeah. Okay.
What are we waiting for?
For a little train. We're gonna hop in it.
Is on level 2.
Hello, this is Orlando Mayor Buddy Dyer.
Why the train by?
Some trains are underground, some are
Please hold on to the handrail. The shuttle is approaching the main terminal building. When the shuttle stops, please exit and follow the sign.
Stop.
Look at her.
Daddy, what?
ตอนนี้รอรับกระเป๋านะคะ จะบอกว่าเด็กเยอะมาก แล้วเขาก็จะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือไปดิสนีย์เวิลด์นะคะ เมื่อกี้เจอเด็กแบบ ตั้งแต่กุ้งจริงๆแล้วตั้งแต่กุ้งขึ้นเครื่องมากุ้งไม่ค่อยเจอเด็กเท่าไหร่ ก็คือตั้งแต่เดินทางมาเนี่ยปกติเวลาเราทำงาน เราก็จะไม่ค่อยเจอเด็กเท่าไหร่ มีแต่แมดดี้ที่ว่าแบบมาเดินทางบ่อยๆ กับเราอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ ที่เราพาแมดดี้ไปดิสนีย์เวิลด์นะคะ ที่ออร์แลนโดเนาะ แล้วจะบอกว่าบนเครื่องเด็กเยอะมาก ขนาดนั่งใกล้ๆเราแบบเด็กแบบทั้งผู้หญิงทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะ พอมันรับกระเป๋าเนี่ยเดินลงมาเมื่อกี้แบบเด็กก็จะคุยกันแบบ นี่นะจะไปเจออันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยแม้กระทั่งแมดดี้คืออยู่เฉยๆไม่ได้เลยแมดดี้แบบเดี๋ยวก็พูดแบบเออเนี่ยจะไปเจอเจ้าหญิงอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นความฝันของเด็กเลยอะว่าแบบ ที่ดิสนีย์เวิลด์มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะนี่เด็กเยอะมากเลยค่ะทุกคน Are you excited? Yeah? What do you want to do?
See princesses.
Princess. <laughs> Daddy have to go to work อย่างนั้นแมดดี้ก็ต้องไปเที่ยวกับแม่นะคะ เพราะว่า Daddy ต้อง ไปงาน
1, 2, 3, go.
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> เด็กเยอะมากเลยค่ะทุกคน ตื่นเต้นนะสิเราอะ
My black card might get you something at Disney World.
Is black one <laughs> เขามีเป้าหมายเดียวกันนะคะ เด็กๆ Daddy มารับแล้ว Maddie, let's go. There you go. Daddy.
We already have one.
You're there. Everybody's there.
Yeah. I set that up this morning so I know what's going on when I'm not there right now.
This is Orlando, guys. There's the hotel. You guys can go to SeaWorld tomorrow.
Ooh, SeaWorld. What even is SeaWorld?
That'll be fun. And then we can go Disney World on Thursday, maybe.
So what is SeaWorld?
There.
SeaWorld? SeaWorld is something like Disney World, but for fish.
It's great big tanks, and they have big jumping whales and dolphins and all of the saltwater cool things.
So you can either go there or you can go to Disney World tomorrow. Up to you guys.
Daddy,
Yeah.
do they have fun stuff for kids too at SeaWorld?
They do.
Oh, yeah.
Do they have any games there?
They will have all sorts of things like that.
This whole place is set up for kids.
Ooh.
It's a kids' place.
Daddy said, ooh.
Ooh.
Yep.
Good to see you. Long time.
Hi.
Tuvia? Have you met Tuvia? Yeah,
I think that before.
Okay. Oh, okay, right.
Yeah.
Our meeting. They said it wasn't changed.
Daddy, are we at all the way to the top floor?
Yes, ma'am. We are.
OMG, I'm scared. Nice bathroom.
ใน bathroom แมดดี้ไม่ได้เช็ค bathroom ก่อนเลย
There's a bathtub.
Good, eh?
<laughs> That's what she wants. Maddie.
Okay.
Oh, nice bed. Oh, Rando.
My desk. I want to see if I can see Disney World.
We are top four.
Oh my God. Oh my God. Okay.
Yes.
Look at that roller coaster.
มาถึงแล้วค่ะ เจอพนักงานเราอยู่ที่นี่ด้วย เพราะว่าเขาจัดบูธ
500 people. They go. We came in. The Nexus line, and they let us in.
But we came in. You look beautiful. You like it? ไป เดี๋ยวตอนนี้นะคะ กุ้งจะมาตรวจงานก่อนก็คือเราจะเข้าไปที่งาน trade show นะคะของ ET นะคะ ซึ่งเราบริษัทก็ นี่เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ register เข้าไปแต่กุ้งไม่ได้ register เพราะกุ้งต้องดูแลลูกเนาะเป็นงานโชว์ที่แพงมาก ค่าใช้จ่ายเยอะมาก นี่เป็นโรงแรมที่ใหญ่มาก แล้วก็มีงานโชว์เมื่อกี้เด็กมีอ่ะ
Line it up for Thursday for the day.
เขามีแข่ง
This is national.
เชียร์ลีดดิ้งด้วยนะคะเชียร์ลีดเดอร์
All over the United States.
The Stand National.
It's dance. It's dance.
They finish it. I'm like, it's not level. It has to be level. It has to be square.
It's not all level, but anyways, it doesn't matter.
It's as close as they can get it.
Yeah, it's okay.
Because they got to get set up.
At least you know we're level. Anyways, the screen intimate.
Yes.
It's somebody that you're showing something to and has a question.
แล้วกุ้งนะคะก็ได้เดินไปดูการติดตั้ง set up บูธนะคะ ซึ่งเราเนี่ยส่งทีมงานเรามาก่อนแล้ว แล้วก็คนอีเวนท์ที่จัดงานที่ดูแลของเราเนี่ย แล้วจะบอกว่ารอบเนี้ยข้อผิดพลาดเยอะมากแม้กระทั่งโลโก้ที่กุ้งส่งมาให้เขา เขาดันไปใช้โลโก้เก่า ซึ่งเราอัปเดตมาให้ใหม่แล้ว แล้วก็การประสานงานหลายอย่างพลาดมาก ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็ยังส่งของมาไม่ครบอีก ทั้งที่กุ้งส่งตามมาอีก 4 กล่อง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบอะไรที่เราไม่ได้ดูแล100%อ่ะ ค่อนข้างที่ไม่มั่นใจเลยค่ะช่วงนี้ แล้วนี่นะคะก็เป็นโรงแรมที่เราพักในช่วงนี้นะคะ วันนี้ก็ขอพักผ่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพาชมวิวสวยๆในโรงแรมในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ